นะคะแต่ว่าแฟนคลับเยอะรู้สึกอ่ะ
อันนั้นคือเราเล่นคลิปให้เพื่อนด่าและเขาจะพูดอะไรก็ได้ แล้วก็บางคนเชื่อว่ามันคือเรื่องจริงแต่มันไม่ใช่ ก็เลยต้องแบบให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องจริง มันก็แค่เล่นเพื่อคลิปอย่างเดียวครับใช่
แต่จริงๆคือทีมงานแล้วก็เอวาหรืออะไรมันคือเตรียมกันไว้หมดแล้ว
อะไรครับ
ทุกคนคือเตรียมกันไว้หมดแล้วถูกไหมคะ
ใช่มันก็แค่คลิปที่เราพูดตลกตลกแค่นั้นเลยครับ ใช่
แสดงว่าเอวาก็รู้ใช่ไหมว่าเขาแค่แกล้งเขาแต่งเรื่องขึ้นมาเหมือนที่เขาชี้แจง
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเรื่องหมายถึงว่าตอนนั้นที่พูดใช่ไหมรู้ว่าเป็นเรื่องที่แต่งค่ะ แต่ว่าถ้าพูดจริงตอนแรกก็แบบมีคิดนิดนึงว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ในคลิปตอนนั้นค่ะ แต่ตอนจบก็รู้ว่าไม่ใช่นิสัยพี่เนทอยู่แล้ว แต่ทีนี้มันจะมีแฟนคลับของหนูแฟนคลับคู่เราที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เนทก็เลยออกมาชี้แจงเพราะว่าเรารักแฟนคลับเราแล้วเราก็อยากให้เขารู้สึกสบายใจ
ใช่
ไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีกับเราก็เลยออกมาขอโทษก่อนดีกว่าแบบนั้นนะคะ
หลายคนจะมองว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะเล่นกับความรู้สึกของ
ของคนที่รักเราสองคน
คนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ใช่มันอาจจะแค่บางคนรู้สึกว่าเอ้ยไม่น่าเล่นแบบนั้นก็เลย เราขอโทษเพราะว่าแฟนคลับเป็นเหตุผลที่เรามีวันนี้ และถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ไม่มีวันนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีเราก็เลยขอโทษเขาไปก่อนครับ ใช่
แบบนี้มันจะกดดันไหมเวลาเราจะทำคอนเทนต์อะไรแล้ว อาจจะต้องแคร์คนดูแฟนคลับ
คือมันไม่ได้กดดัน เพราะมันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เราทำมาอาชีพนี้มา10 ปี แต่ก็ใครๆก็มีผิดพลาด เราก็ไปต่อเรียนรู้แล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้สึกไม่ดีก็เลยขอโทษเขาไปก่อน ใช่ครับ
ตอนแรกที่เลือกคอนเทนต์เนี้ยเราไม่คิดใช่ไหมว่า feedback จะออกมาแบบนี้
ใช่ครับใช่ แต่มันไม่ได้มัน feedback มันไม่ได้แย่นะครับ มันแค่บางคนส่งมาส่วนตัวเอ้ยอันนั้นไม่น่า ก็เลยเราแค่ขอโทษไปก่อน แต่เรารักแฟนคลับทุกคน
ใช่
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะแคร์ความรู้สึกพวกเขา
ใช่
อย่างนี้เราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ เราก็พยายามเรียนรู้ทุกวันระมัดระวังมากขึ้นทุกวันเลยครับใช่
ระมัดระวังมากขึ้นดีกว่า
ใช่แต่มันไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตคือเอาจริง ๆ แบบนักข่าวเขาเอาไปเล่น โดยที่มันไม่ได้เป็นเรื่อง ใช่ มันแค่ลง story ธรรมดาทั่วไป แต่ก็ เราก็ขอบคุณที่ทุกคนมาทำข่าวไปเรื่อยๆครับ
แล้วอย่างเอวาเองอยากจะบอกอะไรบ้างเพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงความรู้สึกเราอะไรแบบนี้
โอ้โฮส่วนตัวคือหนูคบพี่เนทมา2ปีแล้วค่ะก็รู้ว่าเขาเป็นคนจิตใจยังไงอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คนเปิดใจให้เขาค่ะเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านหนูก็แบบโอเคกับพี่เนทอะไรแบบเนี้ยค่ะก็อยากให้เปิดใจให้เขาส่วนแฟนคลับอะไรอย่างงี้หนูเข้าใจเลยเพราะว่าส่วนตัวสำหรับหนูแฟนคลับก็เหมือนครอบครัวเขาเป็นคนที่ให้เราด้วยแล้วเขาก็เป็นคนที่ตำหนิเราเพื่อแบบอยากให้เราดีขึ้นหลายคนก็เป็นห่วงหนูก็จะมองในด้านดีว่าหลายคนมาจากพลังงานดีมาจากแบบเหตุผลที่เขาอยากให้เราทำได้ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็แบบเคารพทุกคนแล้วก็อยากก็หลังจากนี้ก็จะระวังมากขึ้นแล้วก็จะบอกพี่เนทด้วยค่ะว่าแบบอุ๊ยเราต้องระวังความรู้สึกของแฟนคลับมากกว่านี้นะ
เอาจริงตอนแรกพอเรารู้เรื่องอ่ะเราหึงบ้างไหม feel ผู้หญิงอ่ะ
เอ่อ ไม่หึงค่ะไม่ถ้าพูดจริงๆไม่หึงเพราะว่ารู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆหนูจะมีเล่นโทรศัพท์เขาบ้างอยู่แล้วแล้วมันก็ใน Instagram มันก็จะดูได้อยู่แล้วว่าแบบกดไลค์โพสต์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้โกรธถ้าพี่เนทจะไลค์รูปผู้หญิงคนอื่นเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจะไลค์รูปผู้หญิงคนอื่นหรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา
<laughs> ใช่ ดู คือ
แสดงว่าอนุญาตให้กดไลค์ผู้หญิงได้เม้นผู้หญิง
เบอร์
เช็คได้
ได้แบบนี้ใช่ไหม
ดู
ใช่ค่ะแต่ไม่เม้นจีบไม่เม้นจีบอะไรแบบนั้นอะไรแบบ
เบอร์ เบอร์สดเลยหน้า IG ของผมก็มีแต่ผู้ชายที่ออกกำลังกายกับมวยอย่างเดียว ถ้าก็ว่าไปกดไลค์คนอื่นมันจะขึ้นมาตามอัลกอริทึมนะครับ ก็เลยไม่ได้เป็นเรื่อง
แล้วเอวาทำความเข้าใจกับแฟนคลับยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่แฟนคลับของเอวาจะเสียความรู้สึกมากกว่ากับเรื่องที่เกิดขึ้น
ใช่
อ๋อหมายถึง take care แฟนคลับยังไงใช่ไหมคะ
ไม่แบบว่าทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าเขาเสียความรู้สึกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาออกมาปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะทำความรู้สึกก็คืออย่างแรกรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกแฟนคลับเหมือนครอบครัวแล้วเขาคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
ใช่
Amazing มากที่มีคนที่เป็นเหมือนชาวคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำหรือบางคนดูเราแค่ออนไลน์แต่เขารักเราแล้วเป็นห่วงเราขนาดนี้หนูมองว่ามันคือความโชคดีค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยการมองด้านบวกว่าเขาทำมาจากเหตุผลที่เขาเป็นห่วงเราไม่ได้มาจากมุมไม่ดีไม่ได้มาจากมุมลบที่เขาแบบอยากทำร้ายคู่ของเราแต่เขามาจากเป็นห่วงภาพลักษณ์ของเราทั้งคู่หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแล้วก็หลังจากนี้ก็จะระวังมากขึ้น
ใช่
แล้วระวังอย่างเงี้ยพวกเราทั้งคู่ก็ต้องเวลาการทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยต้องมาปรึกษากันก่อนไหม
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีปรึกษาตลอดเลยก่อนจะลงอะไรตอนนี้ก็คือก่อนให้ทีมงานดูก็จะให้ครอบครัวดูด้วยค่ะเพื่อให้มั่นใจว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบไม่ได้ทำร้ายความรู้สึกอะไรใครแต่ถ้ามีอะไรที่แบบเราทำแล้วทำร้ายความรู้สึกอะไรก็แบบต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าอะไรที่เราทำแล้วแบบเราไม่ได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนหรือเราอาจจะประมาทหรือไม่แน่ใจอะไรแต่เราก็อยากทำคอนเทนต์ให้ออกมาดีที่สุดให้คนดูมีความสุขแล้วเราทำแล้วก็ภูมิใจด้วย
ใช่
อย่างไอคอนเทนต์ล่าสุดอันนี้ที่เป็นดราม่าขึ้นมาครอบครัวเราตอนแรกมีเอ๊ะเอาอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าเขาก็เข้าใจอะไร
ใช่
อ๋อเขาเข้าใจค่ะเขารู้ว่ามันจะต้องเหมือนเขารู้ว่าทุกอย่างมีสองด้านอยู่แล้วเหมือนเหรียญก็มีทั้งหัวแล้วก็ก้อยแม้แต่
นะครับ
แม่กับคุณพ่อก็จะพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าก็โดนนินทาแม้แต่ธรรมชาติก็โดนตำหนิเลยถ้าสมมุติว่าเขาอยากปลูกต้นไม้แต่ว่าฝนตกพอดีอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะชมสิ่งนั้นแต่ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับผมนะฮะ สำหรับท่านใดที่มี ตั๋วภาพยนตร์นะครับโรงที่6นะครับผมนะตอนนี้นะเรียนเชิญ ทยอยเข้าได้เลยนะครับผมนะตอนนี้นะเปิดแล้วนะครับ
คนกำลังกลับบ้านแล้วฝนตกรถติดก็จะด่าธรรมชาติแม้แต่ธรรมชาติก็ยังโดนตำหนิเลยค่ะก็เลยมองว่า
โรงภาพยนตร์ที่ 6 นะครับผมนะก็เรียนเชิญเลย
คุณพ่อก็จะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาให้ยอมรับมันแล้วก็ไม่จมปลักไปกับมันค่ะ
นะฮะ โรง 7รอสักครู่นะครับผมนะกำลังจะฉายทำการฉาย 1 ทุ่มตรงนะครับพอกันเลยนะ
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ครอบครัวเราก็คือเปิดรับ เนทคือแบบ 100% แล้วไฟเขียวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นลูกเขย 100%แล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือเปิดรับ 100%มีแค่คุณปู่
สำหรับท่านใดที่ นะฮะมีตั๋วภาพยนตร์นะครับ
อ่า
<chuckles>
โรงที่6 นะครับตอนนี้ก็ทยอยนะครับนะทยอยเข้ามาได้เลย
มีแค่คุณปู่ค่ะที่เหมือนแบบยังแบบอยากเรียนรู้มากขึ้นเหมือนอยากรู้ว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงเพราะว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนค่ะอย่างที่บอก
สำหรับท่านใดที่จะซื้อป๊อป
ใช่
แต่ว่าเอวามั่นใจใช่ไหมคะว่านิสัยอ่ะ
คอร์นนะครับผมนะทางด้านหน้าก็เรียนเชิญนะครับผมนะเรียนเชิญเลยนะครับนะทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
ขอพูดเลยกับเรื่องเนี้ยคนแล้วมองว่าพี่เนทอะเจ้าชู้อะไรเงี้ยแต่เรามั่นใจว่าเนทไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแน่นอนใช่ไหม
<laughs> พี่เนเจ้าชู้
ต่อหน้าเลยต่อหน้าเลยต่อหน้า
อ่
เออ
เออต่อหน้เลยหนูจะบอกว่าพี่เนทไม่เจ้าชู้เลยค่ะ
า สบาย
อันนี้จริงๆจากที่หนูสัมผัสคือหนูว่าเป็นผู้หญิงที่โดนรังแกมาตั้งแต่เด็กโดนบูลลี่มาแล้วหนูมีปัญหาเรื่อง self confidence มากๆแบบความเชื่อมั่นในตัวเองพี่เนทก็จะแบบทำให้หนูรู้สึกมั่นใจในตรงนั้นไม่เคยต้องกังวลเรื่องผู้หญิงคนอื่นหรือว่าเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเลยค่ะก็คือหนูค่อนข้างมั่นใจเขามากๆว่าเขาไม่เจ้าชู้แต่ถ้าใครเห็นก็ DM มาบอกได้นะคะ
แล้วเนทเองกล้ายืนยันตรงนี้ไหมว่าเราไม่เป็นแบบ
อ๋อสบายยืนยันได้แบบเต็มปากเลยครับ
100%ป่ะ
100 ล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับสบายเลยครับใช่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
แต่ถ้าใครเห็นก็ DM มาบอกได้
แล้วต่อไปจะกล้าทำคอนเทนต์แบบนี้อีกไหม
อะไรครับ
ต่อไปจะกล้าทำคอนเทนต์ของคนที่สามอีกไหม
กล้าทำคอนเทนต์พูดถึงคนอื่นไหมอย่างเช่นแบบที่พี่นายพูด
อ๋อ ก็ต้องระวังมากขึ้นไปเรื่อยๆครับใช่
ใช่ค่ะต้องระวังมากขึ้นอย่าง
แต่ยืนยัน
ใช่
แน่นอน
เนาะไม่ได้เจ้าชู้100%
ใช่
ไม่เจ้าชู้แล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แต่ถ้าใครเห็นก็ DM มาบอกได้
ถ้าใครเห็นก็ DM น้องเอวาได้เลย
DM มาฟ้องเอวาได้
เดี๋ยวหนูให้10,000เลยถ้าใคร
ใช่
เอาจริงเหรอเดี๋ยวพี่
เห็น
เออ
เคยเช็คบ้างไหม
อ่า
เคยเช็คใน DM บ้างไหมว่าแบบมีใคร
ใช่
ไม่ค่อยเช็คค่ะเพราะว่าค่อนข้างแบบไว้ใจเขาเพราะเหมือนเราทำงานด้วยกันเราอยู่ออฟฟิศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆพี่เนทเป็นคนที่แทบไม่เล่นอินสตาแกรมเลยค่ะด้วยความที่งานเขาเยอะมากๆเขาก็จะแบบทำงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าต่อไปต้องระบุเลยว่าอันนี้คอนเทนต์อันนี้เรื่องจริง
เออใช่วันหลังพูดก็ดี
จะได้แบบตัดปัญหาเลย
สมมุติ
ส่วน
อันนี้คือเรื่องแต่งก็ดีนะแฟนคลับจะได้เข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าคนที่ดูทางคลิปเต็มๆนั้นเขาจะแยกแยะได้ระหว่างความจริงกับอันที่เคยเล่นใช่ครับ
แต่เราอาจจะบอกด้วยค่ะอาจจะกำกับบอกด้วยเพื่อให้เขารู้สึกแบบสบายใจมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่
2 ปีแล้วที่คบกันมาความรักเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
2 ปีที่คบกันมาความรัก
รอนี้ก่อนไหม
2 ปีที่คบกันมาเป็นยังไง
อ๋อ มันได้ยินใช่ไหมคะถ้าเราพูด
รอก่อนรอก่อน
ได้ยิน
ได้
ไม่อยากเขากำลังไปบอก
ได้ค่ะ2 ปีที่ผ่านมาที่คบกันเป็นยังไงบ้างส่วนตัวหนูรู้สึกว่าพี่เนยทำให้หนูเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะหมายถึงเขาทำให้หนูรู้สึกแบบรักตัวเองมากขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกแฟนคลับหลายคนจะรู้ว่าหนูทำ YouTube คนเดียวตลอดก็จะมีแค่หนูไปไหนมาไหนไปกับช่างกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีทีมงานเขาที่เป็นเหมือนเพื่อนด้วยมีพี่เนยที่เป็นเพื่อนก็รู้สึกว่าสนุกมากขึ้นแล้วก็ไม่เหงาค่ะ
แล้วเนทล่ะคะลงตัวไหม2 ปีหรือว่ายังต้องปรับต้องจูนอะไรกันอยู่
คือลงตัวแต่ยังไงมันต้องมีการปรับตัวตลอดนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่เดิมๆไม่ได้ปรับตัวมันจะไม่ก้าวหน้าจะไม่พัฒนาไปไหนก็เลยเราเรียนรู้ไปด้วยกันพัฒนาไปด้วยกันแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ตลอดคือตั้งแต่เราคบกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงาน อาชีพชีวิตส่วนตัวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับใช่
คือความว่า
เรียกว่าเป็นคู่รักที่อยู่ในสายตาของแฟนๆถูกจับตาตลอดอ่ะเรามีความกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ครับ สำหรับผมไม่มีความกดดันนะครับมันเป็นอาชีพที่เราเลือกเอง
อ่า
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับคือแน่นอนคนก็มองเขาดูคลิปของเราแต่เราก็พยายามเป็นตัวอย่างดีที่สุดที่เราเป็นมาได้ครับ
ที่ดี
ครอบครัวเอว
คือการที่คบคุณหนูหมื่นล้านอ่ะเนท
ครับ
มันสร้างความกดดันหรือสร้างความแบบรู้สึกยังไงให้เราบ้าง
คือผมไม่ได้มันไม่ได้ทำให้ผมกดดันอะไรเพิ่มเพราะว่าผมไม่ได้มองเรื่องเงินคือมองที่ตัวเขาเองนะครับก็เลยมันอยู่ระหว่างแค่สองคนว่า เราจะไปด้วยกันได้หรือไม่ แล้วก็พอเราเจอกัน พอเราเรียนรู้เราก็พัฒนาแล้วก็แน่นอนครับ คนนี้คือน่ารักที่สุดเลยครับ ใช
แต่ว่าครอบครัวเอวาแบบทยอยมีน้องแต่งงานกันไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วกับเอวาล่ะครับคนนี้ยังไงครับเราจะมี
่
plan ยังไงรักจริงหวังแต่งอะไรไหมอะไรเงี้ย
อ๋อพี่เนทต้องตอบพี่เนทต้องตอบใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
อ๋อ
ก็
ตัวเน็ตเองอ่ะ
<laughs> กดดันเลย
ผมพร้อมนะครับ ก็มันเหลือใช่ครับแต่มันเหลือก็ต้องพิสูจน์ต่อไปเรื่อยๆ
พร้อมแต่ง
ต้องรอคุยกับพ่อแม่ของน้อง แล้วก็รอให้วันที่งานอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวแล้วก็เราพร้อมนะครับ ใช่ครับ
เอวาล่ะถ้าเขามาคุกเข่าอ่ะพร้อมไหม say yes
เออ
ถ้าปีนี้ใช่ไหมคะปีนี้รู้สึกว่ายังไม่อะ <laughs> ใช่
อยากให้พี่เอิญก่อนเหรอ
แผน
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าอยากทำงานก่อนค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ส่วนตัวก็รู้สึกว่า2 ปีเป็นเวลาที่สั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าอย่างที่อากงจะสอนตลอดระยะทางพิสูจน์คนนะก็อยากให้เขาพิสูจน์กันไปเรื่อยๆเพราะว่าหนูมั่นใจว่าเหมือนคำพูดที่ว่าถ้าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันหนูก็เชื่อว่าถ้า
ใช่
what will be will be แบบเนี้ยค่ะก็คิดว่าแต่ตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจในตัว
แต่เขาพิสูจน์ตัวเองมา2 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรายังเหลืออะไรที่อยากให้เขาพิสูจน์อีกเพราะว่าเขาก็พร้อมที่จะแต่งแล้วอะเมื่อกี้เขาบอก
อันนี้ก็ต้องพิสูจน์อะไรบ้าง
ก็พิสูจน์ไปเรื่อย
พิสูจน์ให้ครอบครัวหนูเห็นค่ะใช่
ๆใช่
อ๋อ
นั่นเป็นหลักเลยเพราะว่าเหมือนเราอยู่ด้วยกันตลอดแต่ว่าพี่เนทเหมือนบางนานๆทีจะไปบ้านบางทีอาจจะอาทิตย์ละครั้งแบบอาทิตย์2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่อากงหนูอายุเยอะแล้วด้วยหนูก็อยากให้แบบ เขา happy กับไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เราเลือกก็อยากให้เขารู้สึกสบายใจแล้วก็มีความสุข
แต่ตอนนี้ปีนี้หนูไม่พร้อมแน่นอน
ใช่ค่ะปีนี้ไม่มีลุ้นนะคะทุกคน
<laughs> งานยุ่งเกินไปเลย
มั่นก่อนก็